สวัสดีครับผมพี่หมอแบงค์นะครับวันนี้มีอะไรจะมาถามพี่ครับ
เราจะรู้ได้ยังไงคะว่าอันนี้เป็นไฝหรือมะเร็ง
โอ้จริงๆคำถามนี้ดีมากเลยนะเพราะว่าคิดว่าเป็นอันนึงเลยที่แบบ ถ้าคนทั่วไปมีไฝบนตัวแล้วสงสัยว่ามีโอกาสเป็นมะเร็งเนี่ยจะได้สามารถเช็คด้วยตัวเองได้เนาะจริงๆเราต้องบอกก่อนว่ามะเร็งบนผิวหนังนี่มีหลายประเภทเจอบ่อยๆในคนไทยนะก็จะมีอันที่หนึ่งเลยเขาเรียกว่า SCC Squamous Cell Carcinoma เป็นมะเร็งแบบผิวหนังประเภทหนึ่งอีกตัวหนึ่งเรียกว่า BCC อันนี้เป็น Basal Cell Carcinoma ส่วนตัวที่3คือ Melanoma ความแตกต่างคือตัว Melanoma เนี่ยเป็นเซลล์ที่เป็นมะเร็งที่เกิดจากเซลล์สร้างเม็ดสีหรือคือเกิดจากไฝนั่นแหละในบางคนที่ไฝมันเริ่มทำตัวผิดปกติไปอย่างเงี้ยมันก็จะเริ่มกลายไปเป็นมะเร็งก็จะเรียกว่ามะเร็งว่าเมลาโนมาแต่ว่ามะเร็งทั้ง3ประเภทนี้จริงๆสามารถที่จะแบบเช็คสกรีนเบื้องต้นได้นะว่าบางคนเนี่ยมีตุ่มหรือมีติ่งหรือมีอะไรบนผิวหนังเป็นมานานแล้วทำไมมันไม่หายแล้วลักษณะมันผิดปกติไปอ่ะมันก็จะมีวิธีเทคนิคในการเช็คง่ายๆเขาให้ท่องว่า A B C D E ตัว A มันเริ่มต้นตัว A เนี่ยมาจากคำว่า asymmetry ภาษาอังกฤษมันแปลว่าไม่สมมาตรสมมุติว่าเรามีไฝอยู่เม็ดหนึ่งวันดีคืนดีทำไมขอบเขตมันดูด้านหนึ่งมันดูแบบยื่นมากกว่าปกติลักษณะคือมันแบ่งแล้วมันไม่สมมาตรกันอะไอลักษณะแบบเนี้ยเริ่มแล้วว่าแบบเอ้ยมันมีอะไรผิดปกติแล้วอันนี้เป็นเทคนิคที่1อันที่2ตัว B border border ก็คือขอบเขตปกติแล้วถ้าเป็นไฝหรือว่าเป็นกระเนื้อแหละหรือว่าเป็นติ่งเนื้ออะไรทั่วไปเนี่ยขอบเขตขอบเขาอะจะเรียบสวยก็คือจะ อาจจะคมชัดเจนแต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าขอบเขตคุณเริ่มมีลักษณะแบบว่ามีติ่งบ้างมีโยมีเยมีแบบมีแฉกมีฉีกออกไปเนี่ยอันนี้เริ่มผิดปกติแล้วอันนี้ก็ต้องระมัดระวังอันนี้คือตัว B เนาะอันต่อมาตัว C C คือ color color คือสีปกติไฝทั่วๆไปหรือว่ากระเนื้อทั่วๆไปสีมันค่อนข้างสม่ำเสมอความหมายคือเวลาเราดูลงไปเนี่ยเช่นถ้าเป็นสีน้ำตาลอ่ะก็จะเป็นน้ำตาลที่เขาเรียกว่า homogeneous ก็คือสีค่อนข้างแบบนัวๆเหมือนกันทั้งปื้นอ่ะแต่เมื่อไหร่ก็ตามมองดูไปปั๊บเฮ้ยมัน inhomogeneous คือสีมันไม่สม่ำเสมอเช่นด่างขาวดำผสมกันอยู่ในจุดจุดเดียวกันเนี่ยอันนี้เริ่มสงสัยแล้วเฮ้ยมันไม่ปกติละ อันนี้ A B C แล้วเนาะต่อไป D D คือ diameter เนาะถ้า diameter ก็คือปกติแล้วเนี่ย ขนาดเนี่ยเกิน6มิลขึ้นไปอ่ะคือขนาดของเส้นผ่านศูนย์กลางเนี่ยเกิน5หรือ6มิลขึ้นไปคือมันใหญ่ขึ้นนั่นแหละอันเนี้ยมันไม่ปกติเพราะว่าปกติแล้วไฝทั่วไปเนี่ยเวลาเขาขนาดใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นอ่ะมันใช้เวลานานกว่ามันจะขนาดขยายใหญ่ขึ้นแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าระยะเวลาเนี่ยแป๊บๆก็ขยายขนาดเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางแบบใหญ่มากขึ้นเร็วขึ้นอย่างเงี้ยอันนี้ต้องระวังแล้วว่าเป็นเนื้อไม่ดีมันก็เลยเจริญเติบโตเร็ว สุดท้ายตัว E E คือ elevate elevate ก็คือการยก เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเราดูลักษณะของไฝหรือพวกเนี้ยกระเนื้อเนี่ยปรากฏว่าเฮ้ยทำไมขอบมันดูยกยกทำไมคลำแล้วมันรู้สึกว่าจากไฝเดิมๆที่มันลาบๆไม่นูนมากอยู่ดีมันก็นูนขึ้นมาคลำแล้วสะดุดอย่างเงี้ยแปลว่ามันเริ่มมีเนื้อที่ไม่ดีอยู่ในตัวไฝแล้ว อันนี้เป็นเทคนิคในการเช็คง่ายๆ A B C D E เนาะแต่ถ้าสมมติว่าสงสัยจริงๆ อันนี้แนะนำมาเจอหมอผิวหนังแพทย์ผิวหนังดีกว่า เพราะว่าอย่างพี่เองก็จะมีอุปกรณ์ในการช่วยเขาเรียกว่า dermoscope มันก็สามารถใช้ในการส่องแบบระยะแบบประชิดเลยดูเลยว่าลักษณะสีเม็ดสีลักษณะไฝอันนั้นน่ะมันดูแนวโน้มเป็นเนื้อที่ไม่ดีไหม ถ้ามันเป็นเนื้อที่ไม่ดี ก็เอาชิ้นเนื้อน่ะไปตัดแล้วไปส่งตรวจ ถ้ามันเป็นเนื้อไม่ดีจริงๆ ก็รักษาโดยการผ่าตัด เราพูดตรงๆว่า มะเร็งบนผิวหนังที่พี่เล่ามาเมื่อกี้ตั้งแต่ต้นนะ SCC BCC Melanoma เนี่ยถ้ารักษาได้เร็ว เจอได้เร็ว ตัดออกไปจบไม่มีอะไรต้องกังวล
สาเหตุของการเกิดมะเร็งผิวหนังเกิดจากอะไรได้บ้าง
จริงๆมะเร็งที่พี่เล่าเมื่อกี้ BCC SCC หรือ Melanoma เนาะสาเหตุเขาก็จะมีความแตกต่างกันบ้างเนาะแต่ส่วนหนึ่งเลยมันเริ่มต้นอาจจะมีเรื่องของพันธุกรรมยีนนั่นแหละบางส่วนมาเกี่ยวข้องก่อนเหมือนสวิตช์ไฟอะที่ทำให้โอกาสเกิดง่ายกว่าคนอื่นเขาแล้วค่อยมีปัจจัยอื่นๆนะเข้ามาเสริมและทำให้โอกาสเกิดโรคมะเร็งเนี่ยง่ายขึ้นโอกาสปัจจัยที่มาเสริมพี่ยกตัวอย่างง่ายเช่นโดนแดดบ่อยบางคนสูบบุหรี่ บางคนแบบเขาเรียกอะไรอะเกิดการอักเสบตรงบริเวณนั้นซ้ำไปซ้ำมาอย่างเงี้ยบางทีสิ่งต่างๆเหล่านี้มันเลยเป็นตัวกระตุ้นทำให้คนคนนั้นอะที่มีสวิตช์ไฟที่เขาจะกดเปิดอยู่แล้วอะมันเลยติดง่ายขึ้นก็เลยกลายเป็นมะเร็งขึ้นมาเลยอันนี้อธิบายแบบง่ายๆนะ
เรามีวิธีดูแลหรือหลีกเลี่ยงไม่ให้มันเกิดมะเร็งได้ไหมคะ
จริงๆอย่างที่พี่บอกถ้ามันมีเรื่องของยีนมาเกี่ยวข้องเราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้นะเพราะความหมายคือมันมีโอกาสเกิดด้วยตัวเขาเองอยู่แล้วแต่เราสามารถหลีกเลี่ยงโดยการป้องกันไม่ให้มีปัจจัยอื่นมากระตุ้นหรือมาเสริมให้โอกาสเกิดมันง่ายขึ้นเช่นอย่างที่รู้ว่ามะเร็งหลายๆประเภทมันโดนแดดเป็นตัวกระตุ้นกันแดดนะสำคัญการป้องกันแดดสำคัญถูกไหมหรือถ้าสมมุติว่าเรามีผิวหนังอักเสบตรงไหนเป็นซ้ำไปซ้ำมาบ่อยๆอักเสบเรื้อรังอะไรเงี้ยอันเนี้ยก็ควรรักษาให้หายไม่ใช่ปล่อยทิ้งไว้การโรคบางโรคผิวหนังบางโรคเป็นอักเสบเรื้อรังเรื่อยๆบางทีตำแหน่งนั้นมันกลายเป็นเซลล์มะเร็งได้เพราะเกิดจากการอักเสบเรื้อรังนี่แหละ เพราะงั้นเราสามารถป้องกันได้ไหมก็ป้องกันได้ในบางกรณีแต่ถ้าสงสัยจริงๆอันนี้แนะนำว่ามาปรึกษาแพทย์แบบอย่างละเอียดดีกว่านะครับก็ถ้าเกิดมีปัญหาเรื่องขี้แมงวันเรื่องไฝหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วอยากจะเช็คดูว่าเฮ้ยเป็นมะเร็งหรือเปล่าสงสัยอะไรกังวลเนี้ยเข้ามาปรึกษาได้อย่างผมเองพี่แบงค์เนาะก็เป็นแพทย์ผิวหนังอยู่แล้วจบตจวิทยามาเลยก็สามารถช่วยสกรีนหรือช่วยดูประเมินเบื้องต้นได้นะครับก็ถ้าเกิดกังวลก็สามารถติดต่อมาได้ที่ 22 Square Clinic เลยนะครับ